สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องช่องเหมยเหมยกระเทยบ้านนอกเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ พามาหาเห็ดปวกพี่น้อง ว่าเห็ดปวกออกจ้า ก็เลยมาเลาะเบิ่งนะจ้า ไปลุ้นนำกันเนาะจ้า ว่าสิหมานบ่หมานเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดปวกจ้า มาพี่น้องเก็บเห็ดปวกนำกันจ้า โอ้ย หมานอยู่พี่น้อง ว่าแต่สิบ่หมาน มาพ้อพอดีเนาะ นี่ ดอกงามจ้ะพี่น้อง มาผู้เดียวก็หมานอยู่ ว่าแต่สิบ่เห็นเห็ดปวกเลยพี่น้อง ว่าสิย่างออกเมือแล้วจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง จ้ะ มาเก็บนำกันจ้ะ มาผู้เดียวก็สิ ภาพก็สิสั่นแหน่เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคนถ่ายให้เนาะ แต่กำลังได้ค่ะ กำลังพ้อค่ะ มีไส้เดือนพร้อม ดุกดิกดุกดิก มาพี่น้อง จิ้มนำกัน จิ้มนำกัน ว้าย ดอกงามเลยพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เหมยเหมยกระเทยบ้านนอกเด้อจ้า เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า พี่น้องท่านใดมีข้อติชมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้เหมยเหมยนำเด้อจ้า เห็ดปวกพี่น้อง นี่จ้า มาผู้เดียวก็ได้เก็บเห็ดอยู่เนาะจ้า มื้อนี้บ่ได้มากับสาวเพ็ญจ้ะ สาวเพ็ญมื้อนี้เพิ่นบ่ว่างจ้า เพิ่นก็เลยบ่มา ว่านไปเก็บเห็ดละโงกกับสาวเพ็ญอยู่จ้ะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดปวก เพิ่นมาผู้เดียวเนาะ พี่น้องท่านใดมีข้อติชมช่องเหมยเหมยกระเทยบ้านนอกก็ติชมเข้ามาได้เด้อจ้ะ คอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะจ้ะเนาะ เหมยเหมยกระเทยบ้านนอกก็น้อมรับครับคำติชมของพี่น้องเนาะจ้ะ หัวขาด ดึงเอาเลยพี่น้อง เพิ่นอยากอ่อนแน่ละ ปีนี้เพิ่นออกบ่หลายปานใดพี่น้อง เห็ดปวกหว่างนี้เคยเก็บประจำคู่ปีจ้ะ แต่ว่าปีนี้มาหลายเทื่อแล้วก็บ่เห็นเนาะ ปีสิออกหลายจ้ะ ปีนี้อาจสิเป็นนำฝนฟ้านำบ่จัก จั่งว่าออกกะปิดกะปอย ทางอื่นเพิ่นก็ออกหลายจ้ะ แต่ว่าแถวนี้หากบ่ออกพี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง ลุ้นนำกันเนาะจ้าเนาะ ว่าสิได้บ่ สิเห็นอีกบ่ สิไปหาอีกเนาะค่ะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ อันหมู่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้องจ๋า นี่ออกหมู่บ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เนี่ยเนาะ เนี่ย บังอุ้มไม้แหน่จักหน่อยเนาะ ที่ดอกงามอยู่เด้อพี่น้อง ดอกแข็งดีจ้ะ ดอกจุ่มๆเพิ่นเนี่ย จ้ะ พอได้เก็บอยู่พี่น้อง คนถ่ายให้ก็บ่มาแล้วพี่น้อง ถ่ายเองเก็บเอง เป็นบูดๆบาดๆก็อย่าด่ากันนะจ๊ะ ภาพมันอาจสิวูบวาบวูบวาบแน่เนาะ เพราะถ่ายเองเก็บเอง ถ่ายมือหนึ่งเก็บมือหนึ่งจ้ะ เก็บ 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 เก็บเอาหน่อย จะมากับไผ
มาครับ เก็บตรงไหนเด้อ ตัวนี้เด้อ
เก็บเลย เก็บเลย มาแล้วพี่น้อง กำลังเห็นจ้ะ กำลังเห็นพี่น้อง กำลังเห็น ย่างหาบักโดนหนึ่ง ได้อยู่บ่ไปทางพุ้น
บ่ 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 บ่ได้เลย
แต่ว่าเคยเก็บไว้นี่คือกัน
มาอยู่ซะก่อน เก็บอยู่
มันกำลังออกมาหลายรอบแล้วเด้ในนี่ จิ้มพี่น้องเต็ม มือกล้องก็บ่มาถ่ายให้ มือกล้องก็หยอดน้ำกรด งามบ่พี่น้อง สวยจ้ะ สวยจ้ะ สวย โอ้ย หญ้าคมป่าบาดมือพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำหญ้าคมป่าก็บาดมือพร้อม
โอ้ หมดแล้วเนาะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่บ่หลาย
มาฮอดแต่เฮิง โอ้ ไปเอาอยู่ไสล่ะนี่
อยู่นี่ล่ะ กำลังเห็นเห็ดนี่ล่ะ
บ่ จิ้มหม่องเก่าก่อนเด้อ
จิ้มโลด จิ้มโลด บ่พันว่ากัน จิ้มเลยค่ะ จิ้มเลย
มากับไผ
มาผู้เดียวติกับกล้องนี่ติ
บ่
มาผู้เดียวกับท่านผู้ชมในช่องนี่ล่ะค่ะ พอดี
ว่าแต่สิบ่มีคนมาฮอด
มาแล้วเนาะ หม่องประจำ หม่องเคย
เขาไปเอาไอ้พันธุ์ไปเอาไสหมู่วะ
ผู้ใด นี่จ้ะพี่น้อง ไป เป็นหนามอยู่พี่น้อง เป็นหัวกระสุนอยู่ พี่น้อง กำลังงามเลยจ้ะ เป็นน้ำหนามอยู่เนี่ย โอ้ย แมงมุมก็ติดมือเนาะ นี่จ้าพี่น้อง จิ้มจ้า จิ้มจ้า ถ้าบ่จิ้มก็ถอนบ่ขึ้นจ้ะ ดอกเพิ่นกำลังอ่อนอยู่ เพิ่นสิถอนขึ้นยากนะจ้ะ เฮาก็มีดจิ้ม เอาเสียมจิ้มจ้ะ เนี่ย จิ้มเข้าไป ไป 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 ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ของเฮาเนาะพี่น้อง ถ้ามีคลิปดีๆก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ น้องก็กดติดตามสีแดงๆ แล้วก็กดหมากกะโหลงให้นำเด้อจ้า เพื่อสิได้รับการแจ้งเตือนเวลาเฮาลงคลิปใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อสาวเหมยไปหาเห็ดทางใดมันมาอีกก็สิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ก็สิได้รับการแจ้งเตือนเวลาเฮาลงคลิป ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณทุกเมนต์ ทุกไลค์ ทุกซับสไครบ์ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่น โอ้ย เพิ่นลี้ออกอยู่ใต้ขอนพี่จ้ะ นี่จ้า สองดอกอยู่ใต้ขอนจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลยพี่น้อง เห็ดปวกกำลังดอกงามเลยพี่น้อง หลายเติบแล้วจ้า ตัวนี้ออกบ่งามปานใดพี่น้อง ขอนทับเพิ่น คอหักหมด ขอนทับคอหักหมด พี่น้องจ๋า อยู่ใต้ใบตองจ้า เพีย กองไว้เลยพี่น้อง ขึ้นไปเก็บเห็ดกองเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเนาะ ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นถือจ้ะ มันบ่ให้เก็บเห็ดกองไว้ สองดอก โอ้ย หัวขาดออกไปเลย สามดอก สามดอก ได้หลายเติบแล้วนี่ แผ่แผ่แผ่ ได้แกงบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หมานอยู่จ้า ออกมาฮอดไฮ่แล้วเนาะ สิแกงเห็ดแล้วบัดทีนี้ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้พอส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย